ขบวนบรรทุกหินนะครับ DD 511137 บรรทุกหินมาจากสถานีโพรงมะเดื่อนะครับ เป็นแหล่งที่เก็บสำหรับเก็บหินนะครับ วันนี้จะมาโรยที่สถานีบ้านโป่งนะครับ
แต่เดี๋ยวจะเข้าประแจที่หมายเลข1นะครับ ที่หลังวัดดอนตูมนะครับ เพื่อถอยหลังถอยขบวนนะครับ ไปเก็บที่ชุมทางหนองปลาดุกก่อนนะครับ ตอนนี้นะครับขบวน DD 511137นะครับ ถอยขบวนกำลังจะผ่านชุมชนบ้านหมิ่งนะครับ เพื่อจะเข้าไปจอดที่ชุมทางหนองปลาดุกนะครับ เดี๋ยวรอบบ่ายนะครับจะมีการโรยหินนะครับ นี่นะครับเจ้ารถจักร DD 511137นะครับ ถอยหลังยาวเลยทีเดียว ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปก็อย่าลืม Subscribe สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆหนองปลาดุกชาแนลครับ